ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์
แล้วสติปัญญาความคิดความอ่านก็เกิดจาก บารมี คนเราฟังเหมือนกันนะแต่ว่า ก็จะตีความตามบุญบารมีวาสนาที่ตัวเองสั่งสมมา และบุญบารมีก็เกิดจากการสั่งสมไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา โดยเฉพาะในเรื่องของการสวดมนต์หลายท่านหลายคนก็มีอัธยาศัยในเรื่องของการ สวดมนต์เป็นประจำทุกค่ำทุกเช้าใช่ไหมแม่ ถือศีลก็เป็นประจำทุกค่ำทุกเช้า ได้พูดได้คุยกับญาติโยมบางคนก็เป็นที่น่าอนุโมทนาตลอดพรรษานี้ก็ถือศีลกับพระด้วยถือศีลแปดใส่ชุดขาวไปทำงานถือศีลอุโบสถถือศีลแปดไม่ทานเนื้อสัตว์ตลอดพรรษา แกก็บอกว่าก็ดีนะมันโล่งมันโปร่งกายมันเบาแล้ว สิ่งดีๆก็ จะเข้ามาในชีวิตของโยมบ่อยๆแกบอกนะแกเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเราก็มีเรี่ยวมีแรงก็พยายามที่จะสั่งสมอัธยาศัยใจคอ ในเรื่องของความคิดความอ่านในเรื่องของบุญญาวาสนาคนโน้นมีน้อยคนนี้มีมากก็มาจากที่เรามีในวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากสั่งสมมาจากอดีต ที่ทำให้เรามีเราเป็นเราได้อยู่ทุกวันก็มาจาก อดีตแต่การที่จะเป็นไปก็ขึ้นอยู่กับ กรรมที่เราสั่งสมในปัจจุบันปัจจุบัน เราก็เลยมาลองสังเกตดูว่าเออคนเราเนี่ยฟังเหมือนกัน เออได้ยินเหมือนกัน ความคิดความการการตัดสินใจคำพูดคำจาหรือแก้ไขปัญหาบางคนก็คิดถูกทำถูกอยู่ตลอดนะ คิดถูกทำถูก เราก็เลยมาลองไตร่ตรองอ๋อที่คิดถูกทำถูกแก้ปัญหาทะลุปลุกโปร่งได้ก็มาด้วยจากอำนาจวาสนาบารมี เออเราก็พอมองเห็น เมื่อตอน ปลายเดือนเดือน มิถุนาปลายเดือนมิถุนาเดือนนี้นี่กรกฎาเนาะ มิถุนากรกฎาสามสิบมิถุนา พาโยมสวดมนต์คาถามหาจักรพรรดิโยมเข้าไปที่วัดสะเกตอาตมานี่อยู่วัดสะเกต สวดมนต์ก็พาสวดมหาจักรพรรดิญาติโยมท่านใดที่สวดเป็นประจำทุกวันบ้างยกมือขึ้นให้ดูหน่อยโยม สวดเป็นประจำใช่ไหม อาตมาก็สวดเป็นประจำ ทุกเช้าทุกเย็นก็พาโยมสวดนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณญาติโยมก็สวด อาตมาก็นับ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 ดูอาตมาก็ลองอยากจะถามดูว่าโยมได้ทั้งหมดกี่รอบกี่จบ ก็สวด ได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจบยี่สิบเอ็ดจบ เอานะเดี๋ยวเราจะนำผ้าขึ้นไปห่มบนยอดภูเขาทองนะโยมนะ ก็ขึ้นไปบนยอดภูเขาทองก็ตั้งจิตไว้เออถ้าเกิดเป็นขึ้นไปบนยอดภูเขาทองแล้วจะพาโยมสวดอีกเก้าจบอย่างนั้นก็พาเก้าจบ ขึ้นไปบนยอดภูเขาทองก็เก้าจบเสร็จสับเรียบร้อยก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาตมาก็บอกอานิสงส์สวดแล้วจะได้อย่างโน้นอย่างนี้ก็บอกญาติบอกโยมไปปรากฏวันที่สองมีโยมคนหนึ่งเข้ามาหาพร้อมกับจตุปัจจัยบอกว่าถวายเป็น ให้ใช้สอยส่วนตัว โยม ไปได้โชคได้ลาภที่ไหนมาก็ได้หวยไงหลวงพ่อว่าไง เอาหวยอะไรโยมก็หวยสวดมนต์ไงสวดมนต์กับหลวงพ่อมามันได้โยมได้ตั้งสองหมื่นว่าอย่างนั้น เอ้า แล้วได้หวยตัวไหนก็ยี่สิบเอ็ดไงเอาหวยมันออกตัวไหนมันออกสามศูนย์ เอาสามศูนย์เอายี่สิบเอ็ดแล้วมันถูกได้ยังไงเอาก็ข้างบนเก้าไงโยมก็เอามาบวกกันว่างั้น เอามาบวกกัน มาบวกกันแล้วอีกฟากหนึ่งอีกบอกว่าโอ๊ยไม่ถูกเลยไม่ถูกหลวงพ่อบอกหวยไม่ถูกก็โยมไปซื้ออะไรโยมโยมซื้อสองหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งแต่มาก็เลยมาอ๋อคนเรามันฟังเหมือนกันมันคิดไม่เหมือนกันนะ คนมีบุญญาวาสนาชอบคิดบวกเนี่ยก็เอามาบวกกันเลยโยม บวกได้ บวกได้ ได้สองได้สามศูนย์แกก็เลยได้ถูกหวย เออคนเรานี่ มันสติปัญญามันฟังเหมือนกันตัดสินใจเหมือนกันปัญหาอย่างเดียวกันหลายคนคิดไม่เหมือนกันแล้วการคิดไม่เหมือนกันมาจากอำนาจของบุญญาวาสนาบารมีเพราะฉะนั้น มีโอกาสดีๆก็พาตัวพาตน มาในบรรยากาศของศีลของธรรมได้มาสวดมนต์สั่งสมไว้ให้เกิดมีเกิดเป็นแต่ตัวแก่ตนของพวกเรานะโยมนะ กำลังมีช่วงมีเรี่ยวมีแรง มันไม่มีช่วงเวลาไหนที่ดีงามเท่ากับช่วงเวลาที่ลุกได้ไปถึงกินได้นอนหลับ ถ้าแก่ตัวลงไปแล้วล้มหมอนนอนเสื่อไม่มีโอกาสแล้วนะ พอล้มหมอนนอนเสื่อ วันจะไปจิตจะดับหลับลงสุดท้าย ไปส่งยายอยู่คนหนึ่งแกอายุเก้าสิบกว่าปีก่อนไปสี่วันสองวันแรกขายผักตลอดแกเป็นแม่ค้าเก่า มือนี่หยิบจับหลับตาหยิบจับขายดีเหลือเกินขายดีแล้วเรียกชื่อแต่ละคนตายกันหมดแล้ว เรียกชื่อมาแต่ละคนตายกันหมดแล้ว เรียกลูกเรียกหลานบอกว่าเอาตังทอนมาเดี๋ยวนี้คนมาเยอะคนมาเยอะหลับตาจิตมันจิตมันไม่มีที่เกาะแล้วเพราะกายมันพัง อพอกายมันพังจิตมันไม่มีที่เกาะมันก็แตกประทุไปตามความเคยชิน อาตมาเห็นสภาพแกวันแรกแกขายสองวันแรกขายผักกลางค่ำกลางคืนขาย เรียกลูกค้าเรียกนกเรียกลูกเรียกหลานมาทอนตังเรียกลูกค้าแซวคนโน้นเรียกชื่อแต่ละคนตายไปหมด จิตมันมันมันฟุ้งไปมันไม่มีที่ยึดที่เกาะที่เหนี่ยวรั้งเพราะว่ากายมันผุมันพังไป อาตมาไปเยี่ยมแก แล้วสองวันที่สามหลับ เพราะว่าขายผักเหนื่อย วันที่สี่ก็จบไปเฉยเนี่ยเหมือนแบตหมดอ่ะวึบไปก็ไปเฉยอาตมาก็สะเทือนใจอยู่เหมือนกันเอ๊ะถ้าเราเก้าสิบปีสภาพแบบนี้สงสัยคงจับไมค์เทศเจริญสุขเจริญศรีและสภาพนะ ดังนั้นอย่าไปขอร่ำขอรวยขอให้มีสติปัญญาอยู่กับตัวกับตนจนลมหายใจสุดท้ายเลย มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ไปสู่